พี่มันโคตรกระจอกเลยอะถูกอย่างที่พี่พูดนั่นแหละ พี่มันไม่คู่ควรกับหนูเลย กระจอกเอ้ย หนูเล่าเรื่องตลอดเวลา6 ปีที่ผ่านมาให้พี่ได้ยินอะ หรือว่า พี่มีคนอื่นแล้ว
เปล่า
งั้น ถ้าพี่ยังไม่มีใคร หนูก็ยังไม่มีใครเหมือนกันนะ เรากลับไปจุดเดิมได้ไหม
ไอ้ปิงมึงรู้ป่ะวันก่อนกูขับแก๊ปอยู่บังเอิญเจอปาล์มด้วย
ปาล์ม ปาล์มไหนวะ
ปาล์มแฟนเก่ากูไง
เฮ้ย ไม่ใช่ว่าไปต่างประเทศแล้วเหรอ
ก็นั่นแหละก็เพิ่งกลับมาจากต่างประเทศไง
แล้ว ได้คุยอะไรกันบ้างบอวะ
ก็คุยอะแต่ คุยไม่เยอะหรอก
โอ้ยอะไรของมึงวะเนี่ย
แต่ระหว่างทางเนี่ย ปาล์มถามกูด้วยนะเว้ยว่าเรากลับไปจุดเดิมได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่มันสัญญาณที่ชัดเจนแล้วก็รุนแรงมากเลยนุ้ยเนี่ย ไอ้ แล้วมึงตอบเขาว่าไงวะ
ก็ถามมาแบบนั้นก็ แน่นอนสิวะกูก็ต้องตอบไปว่าได้อยู่แล้วสิ
ไอ้ยา เยี่ยมมากไม่เสียแรงนะที่กูคอยสอนมึงเรื่องพวกนี้อยู่ประจำอ่ะ เปิดดากเปิดดากไอ้ยาแล้วเป็นไงต่อ
กูก็เลยตอบกลับไปว่าได้ แต่ต้องเพิ่มตังค์นะ
ฮะ
อ้าว ก็รถกูอ่ะเติมน้ำมันนะเว้ยไม่ได้เติมน้ำเปล่าแล้ววิ่งได้จะให้กลับไปก็ตั้งหลายกิโลก็ต้องเพิ่มตังค์ดิวะให้ไปส่งฟรีๆได้ไงอ่ะบ้าเปล่า
กูว่านะ ช่วงเนี้ย มึงห่างจากไอ้เบนซ์บ้างก็ดีนะเริ่มหนักละ เชื้อนี่รุนแรงมากเลยนะเนี่ย โอ้ เออ แล้ว มึงได้เก็บเบอร์โทรหรือช่องทางติดต่ออะไรของปาล์มไว้ด้วยปะ
ก็ในแอปที่ปาล์มจองรถอ่ะก็มีประวัติแล้วก็มีเบอร์อยู่นะทำไมอ่ะ
เออดีเดี๋ยวเราไปหาปาล์มกัน
ไม่เอาหรอกเว้ยยายนั่นน่ะดุจะตาย
ไปเถอะมึงเชื่อกูเขาเปิดทางงานนี้แล้วอะ แล้วทุกอย่างมันจะดีเว้ยเชื่อกู มึงนัดกับปาล์มไว้พรุ่งนี้ใช่ปะ
ปาล์มบอกว่าปาล์มพักอยู่ที่นี่แหละ
แล้วบอกปาล์มยังว่ามาถึงแล้ว
ปาล์มบอกว่าอีก10 นาทีก็จะออกมาแล้วอ่ะ แต่กูว่ากูกลับดีกว่าว่ะกูไม่อยากเจออ่ะ
เฮ้ยอะไรแล้วไหนๆก็มาแล้วรอเจอกับปาล์มก่อนแล้วคุยกันให้รู้เรื่อง
เฮ้ย นั่นไงปามาแล้วเฮ้ยกูไม่ไหวแล้วกูกลับดีกว่า
อย่าไปเขาไปคุยให้รู้เรื่องมึงเชื่อกูจะได้จบโอเคนะเขาเปิดทางให้แล้วไป
พี่บอกว่า จะนัดหนูมาคุยเรื่องสำคัญอะ มีเรื่องอะไรเหรอ
คือ เรื่องวันก่อนที่เราคุยในรถอ่ะพี่กลับไปคิดทุกวันเลยนะพี่ไม่ค่อยสบายใจเลยอ่ะ
ที่หนูพูดไปตอนนั้นอะนะ งั้น ถ้าพี่ยังไม่มีใคร หนูก็ยังไม่มีใครเหมือนกันนะ เรากลับไปจุดเดิมได้ไหม
แล้ว ที่พี่นัดปาล์มออกมาวันนี้ก็เพื่อที่จะบอกปาล์มว่า เงินค่ารถวันนั้นน่ะปาล์มยังไม่ได้จ่ายเลยนะ250ครับ มา
สมควรละ โสดมาจนถึงทุกวันเนี้ย
เอ้าแล้วเงินน่ะโอ้ว่าแล้วไม่จ่ายไม่น่าเสียเวลามาเลยโอ้ย กินอะไรมาเนี่ยเหม็นชิบหาย
สมควรแล้วมึงเนี่ย